ดีค่ะทุกคนสำหรับคนที่ว่าเออไม่รู้ว่าอ่ามันทำให้แบบภาพดูสมจริงยังไงนะคะ
เจ็บเลย
ทุกคนทุกคนสามารถกดไปอันที่สี่ได้เลยนะคะ ของทุกคนเลยนะคะ
สวัสดี
อันนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ทุกคน
อ่ะ
แป๊บนะคะ ทุกคนรอโฆษณาแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่า
เดี๋ยว มันกดตรงไหนมันกดตรงไหน
เราใช้เน็ตเล่นนะคะ ก็ต้องรอก่อนสักครู่นะคะ ทุกคน ก็ต้องรอก่อนอีกสักครู่เลยนะคะ ทุกคน
เราเอ้ย
อะไรฉันไม่ได้ทำ
สวัสดีค่ะทุกคน เราก็จะ
เสร็จแล้วก็คือรอเข้า
มา
เข้าเกมเลยนะคะ
สอนทำการเต้นนะคะ
แบบนี้เลยนะคะทุกคน
อันดับแรก
ต่อไปกดไปตรงนี้กดไปตรงไออันแรกเลยนะคะ
อันดับแรก
ทุกคนนะคะ
คือแป๊บนึงนะคะ
แบบนี้นะคะ ทุกคน
ความขำนะคะ
ทุกคนจะเห็นคำแบบนี้ใช่ไหมอ่า ทุกคนกดเลยนะคะ
แป๊บนึง
นี่นะคะ ทุกคนคำตรงนี้นะคะ
นี่นะคะ
กดไปเลย กดติ๊กถูกไปเลยนะคะทุกคน
มันไม่เจ็บมันไม่เจ็บมันไม่เจ็บเห็นไหม
ถ้าอยากให้เป็นเงากดตรงนี้ค่ะทุกคน
ก็
ติ๊กถูกไปเลยนะคะ ทุกคน
เราก็จะ
อ่ะ มาดูกันค่ะทุกคน
สอนการทำง่ายๆแต่ว่า
มันก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน
ก่อนจะทำก็ ทำ
เป็นเงา
มันไม่เจ็บ
ก่อนจะทำก็ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ
แบบนี้เลยนะคะทุกคน แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ทุกคนก็แบบจะมีรอยมือรอยอะไรแบบนี้เลยนะคะ
แป๊บหนึ่งนะคะอันนี้
ทุกคนจะมีขอบดำตาม
ว่าพี่แก้
มันไม่เจ็บไอ้คุณลองทำบ่อยให้มันดูนะ
ลำตัวแล้วนะคะ
ต้องไอ้นี่เลยนะ
แล้วก็ใครที่อยากให้มันเป็นเงานะคะ ทุกคนกดตรงนี้เลยนะ กด
ค่ะ
ไปเลยค่ะ
เราก็จะมาอยู่กันตรงกลางกันก่อนเลยนะ
เลื่อนลงมาให้สุดทุกคนจะเห็นคำตรงนี้นะคะคำที่สองของข้างล่างสุดเลยนะคะคำแรกนะคะ
เราก็จะกดเข้าไปในนี้นะคะ
กดไปเลยค่ะทุกคน
กดไปเลย
แค่นี้เราก็จะได้เป็นเงาแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมทุกคน
ว่าเจ็บปะ เจ็บปะ เจ็บไหมเห็นไหม
แบบนี้นะคะ ใครอยากได้เอาไปทำตามได้นะคะ ทุกคนทำตามได้ง่ายมากๆเลยนะคะ
โอ้เดี๋ยวเราจะมาสอนกันเลยนะคะ
แบบนี้นะคะทุกคน
มากตะวันโดนแล้วตะวันบอกไม่เจ็บ
ทำได้ง่ายๆนะคะ แบบนี้ง่ายสำหรับทุกคนขึ้นมาหน่อยเนาะเพราะว่าบางคนก็แบบ
เจ็บไหมเห็นไหม
อืม
เออ
เป็นแบบนี้นะคะทุกคน
อะไรแบบนี้นะคะทุกคนดูของ
แบบนี้นะคะทุกคนเห็นไหมถ้ายืนก็จะแบบนี้ มันก็จะเท่ไปอีกแบบแบบนี้เลยนะคะทุกคน
อย่างนี้ค่ะ
ใครอยากใครอยากเอ่อทำตามก็สามารถเอาไปทำตามได้เลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้นะคะทุกคน
มันไม่เจ็บ
เดี๋ยวมันมีอีก
แบบนี้นะคะทุกคน หรือว่าใครอยากได้ขอบสีขอบอะไรก็บอกกันมาในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มันทำยังไงอ่ะ
ไปเจอกันนะคะ
มันทำยังไง